ครับมื้อนี้พา ชายบึงมา เล่นขี้ตมครับพี่น้องครับ มาปั่นหน้า ให้เพิ่นให้หนึ่ง จมหาเทื่อแล้ว เอารถยันมาสามสิบเก้าแห้ง มาครับมานี่ มาดึง ดึงบ่ขึ้นครับพี่น้อง ดึงบ่ขึ้นก็ต้อง ไต่โซ ครับ ได้บึงมันไต่โซขึ้น เพราะว่ามันกับแห้งบ่หลายครับสามสิบเก้า เอาตัวสามสิบเก้าแห้งนะครับเป็นตัวยืนเอาไว้นะครับ เหยียบล็อกกันฟรี เข้าเกียร์เตาเดี๋ยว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  รถคันนี้ไหล ผมสิค้ำเอาไว้ครับ เอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปข้างหน้าก่อน จะเดินหน้าไปครับ